สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับครูเจนนะคะ วันนี้ครูเจนนะคะ จะมีกิจกรรมสนุกๆมาให้นักเรียนได้ทำกันค่ะ เป็นกิจกรรมการใช้เพลงบรรเลงประกอบคำบรรยายนะคะ ชื่อกิจกรรมว่าทำท่าสัตว์ตามคำคล้องจองแสนสนุกนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมนั้น เราจะมาบริหารสมองด้วยกันนะคะ เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการทำกิจกรรมนะคะ โดยครูเจนนั้นจะเลือกใช้เพลงกรรไกรขายผ้าไหมนะคะ เราจะทำด้วยกัน 3 รอบนะคะ 3 รอบนะคะ เริ่มจากช้าแล้วก็ไปเร็วนะคะ ซึ่งเราจะมาทำรอบแรกด้วยกันค่ะ 3 4 กรรไกร ขายผ้าไหม ขาย1ใบ2 บาท50 52 บาท1ใบ ขายผ้าไหม ขายกรรไกร เราจะมาทำรอบสองนะคะ รอบสองจะเร็วขึ้นนะคะเราจะมาทำเลยค่ะ 3 4 กรรไกรขายผ้าไหมขาย1ใบ2 บาท50 52 บาท1ใบขายผ้าไหมขายกรรไกร เราจะมาทำรอบสองรอบสามนะคะ รอบสามจะเร็วกว่ารอบสองนะคะเรามาเริ่มกันเลยค่ะ 3 4 กรรไกรขายผ้าไหมขาย1ใบ2 บาท50 52 บาท1ใบขายผ้าไหมขายกรรไกร ค่ะ เก่งมากค่ะทุกคน นักเรียนพร้อมที่จะทำกิจกรรมต่อไปหรือยังคะ อะไรนะคะ พร้อมแล้วใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจะไปทำกิจกรรมต่อไปเลยค่ะ
ขั้นตอนการจัดกิจกรรมนะคะ ก่อนอื่นคุณครูก็จะให้เด็กๆนั่งเป็นครึ่งวงกลมก่อนนะคะ และวันนี้คุณครูก็จะมีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆได้ทำ เด็กๆอยากรู้กันใช่ไหมล่ะคะ มันคือกิจกรรมอะไร วันนี้คุณครูจะมาทำกิจกรรมเกี่ยวกับคำคล้องจองสวนสัตว์เชียงใหม่กันค่ะ ถ้าเด็กๆอยากรู้เดี๋ยวคุณครูจะพูดให้ฟังหนึ่งรอบก่อนนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันค่ะ สวนสัตว์เชียงใหม่มีหมีเยอะแยะ มีทั้งแพะแกะแรดลิงสิงโต อีกทั้งช้างม้า ยีราฟฮิปโป มีฟลามิงโก้โอ้โห สวยงาม และเดี๋ยวครูจะพูดให้ฟังอีกหนึ่งรอบ แต่ว่ารอบนี้เด็กๆต้องทำท่าทางสัตว์ตามจินตนาการของเด็กๆนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ สวนสัตว์เชียงใหม่มีหมีเยอะแยะ มีทั้งแพะแกะแรดลิงสิงโต อีกทั้งช้างม้า ยีราฟฮิปโป มีฟลามิงโก้โอ้โห สวยงาม ตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เก่งมากเลยค่ะ
เอาละค่ะเด็กๆ ตอนนี้ก็ให้เด็กๆนั่งเป็นวงกลมกันนะคะ ต่อไปนี้เราก็จะมาเล่นเกมลูกบอลกระดาษกันนะคะเด็กๆ วิธีการเล่นก็คือ ครูจะให้ลูกบอลกระดาษให้กับเด็กหนึ่งคน จากนั้นให้เพื่อนส่งให้กับเพื่อนคนถัดไปนะคะ ด้วยที่เพลงเป็ดหยุดที่ใคร เด็กคนนั้นจะต้องแกะลูกบอลกระดาษออกมาเป็นแบบนี้นะคะ แกะลูกบอลกระดาษออกมาแบบนี้ แล้วให้เด็กคนนั้นทำท่าตามสัตว์ที่เด็กได้รับนะคะ ด้วยเราจะเล่นจนครบทั้งหมด 8 ใบนะคะเด็กๆ
กิจกรรมของเราก็จบลงไปแล้วใช่ไหมคะเด็กๆ มีใครพอจะจำได้บ้างว่าในเพลงสวนสัตว์เชียงใหม่ มีสัตว์อะไรบ้างไหมนะ มีใครจำได้บ้างไหมคะ มีสัตว์เยอะเลยใช่ไหมคะกิจกรรมของเราก็ได้เสร็จลงไปแล้วนะคะ ต่อไปคุณครูจะให้เด็กๆไปเข้าห้องน้ำปัสสาวะ แล้วก็ดื่มน้ำให้เรียบร้อยเพื่อเตรียมตัวทำกิจกรรมต่อไปค่ะ